นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจที่จะซื้อเนี่ยหมายถึงว่าน่าสนใจแหละนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องรอไปสิบปีก็ได้นะครับเพื่อที่ทองคำจะกลับมาจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าดอดาวเนี่ยอ่ะเราคิดไปเลยว่าเกณฑ์เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นไปนะสามร้อยจุด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ หนึ่งพัน จุดจาก สามพันสามร้อย เป็นไปได้นะนะครับหรือว่าอ่ะแปดร้อยจุดก็ได้แปดร้อยจุดเนี่ยแปดร้อยจุดเนี่ยนะครับมันก็ risk reward มันเท่าไหร่แล้วหนึ่งในเกือบสามอ่ะนะครับก็คือมันไม่คุ้มค่านะครับในการลงทุนในภาพยาวนะครับแต่ถ้าในภาพสั้นคุณอยากซิ่งคุณซิ่งไปเลยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากเตือนคือคุณต้องมีแนว cut loss ให้ชัดเจนนะครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไม่ต้องวางหลักประกันแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับแล้วก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่วงระยะเวลาของการทำ all time high ของทองคำนะครับหรือว่าเรียกกันว่าจุดสูงสุดตลอดกาลนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนักนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปีก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นสักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ยเวลาเรามองย้อนกลับไปนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นวิกฤตทางการเงินวิกฤตนั้นวิกฤตนี้นะครับวิกฤตเต็มไปหมดนะครับแต่วันนี้เนี่ยวันนี้คือวันที่เราอยู่ในช่วงสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้พูดว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกว่าวิกฤตใดนะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาด้วยความตึงเครียดระดับสูงสุดนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยก็พูดไปไม่ได้เลยว่าความตึงเครียดมาจากหลายสถานการณ์นะครับหลายอย่างจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็ความตึงเครียดในความกังวลเศรษฐกิจโลกด้วยอีกหนึ่งอย่างนะครับแน่นอนนะครับว่าวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเศรษฐกิจโลกกันอย่างทันท่วงทีนะครับอัปเดตข่าวกันว่ามีอะไรกันบ้างมีอะไรต้องกังวลบ้างและสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับการที่ทองคำปรับตัวขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเราควรทำอย่างไรกันดีนะครับแน่นอนว่าการปรับตัวขึ้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยสมเหตุสมผล เท่าไหร่นะครับคือมีความสมเหตุสมผลแหละแต่ว่าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยรุนแรงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันเลวร้ายหรือว่ามันน่ากังวลอย่างที่ทองคำปรับตัวขึ้นมาอย่างวันนี้หรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับซึ่ง แน่นอนนะ InterGOLD วันนี้นะครับก็ เกินหนึ่งแสน sub เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันมานะครับเราก็คอยสนับสนุน InterGOLD กันมา เรื่อยมาเนาะนะครับ ก็ InterGOLD ก็ยังทำต่อไปนะครับนะ Subscribe เนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของการทำคลิปเนาะนะครับ แค่พอมันถึงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้โล่ YouTube นะครับแล้วก็ได้กำลังใจนะครับที่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็มันก็ปลื้มปิติยินดีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันมา แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ยก็ขอขอบคุณเช่นเดิมนะครับอ่ะเริ่มแรกเนี่ยนะผมก็ยังเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเงินเฟ้อก็ปรับตัวลงนะครับอ่ะตัวผลักดันก็อาจจะเป็นน้ำมันในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การบริโภคที่ปรับตัวลดลงด้วยความตึงเครียดด้วยนะ นะครับราคาสินค้ายังไม่มาแหละ แต่ราคาสินอ่าแต่ว่าการบริโภคเนี่ยปรับลดลงแล้วกลัวกังวลนะครับ อ่ะส่วนนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ non-farm ก็ออกมาแย่กว่าคาดด้วยเนาะในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับอ่ะ วันนี้อ่ะเราก็มาดูกันนะครับว่าใน week นี้มีตัวเลขอะไรบ้างนะครับในวันจันทร์นะครับมีตัว retail ออกมานี่จริงๆเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับออกมาดีกว่าคาดทั้งคู่นะครับ ก็บอกว่าตรงๆว่าเอ้ยการบริโภคพวกค้าปลีกเนี่ยมันก็ยังดูไปต่อได้หรือเปล่านะครับไอ้พวกที่แบบอ่ะการบริโภคโดยส่วนใหญ่ที่ลดลงเนี่ยอาจจะไปในเรื่องของอุตสาหกรรมกลุ่มอื่นนะครับอาจจะผลักดันให้อ่าภาพรวมเงินเฟ้อปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็มีเรื่องของค่าเช่าค่าแรงนะค่าเดินทางอะไรพวกนี้กันด้วยเนาะครับ ในเรื่องของวันพุธกันบ้างนะครับก็คืออ่าตรงๆก็คือค่ำคืนนี้เนาะนะครับเพราะว่าวันนี้วันอังคารเนาะนะครับก็ค่ำคืนนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เพราะว่าผมคุ้นๆว่าปกติจะออกวันพฤหัสเช้าเนาะอ่ะพฤหัสเช้านะครับไม่ใช่ค่ำคืนนี้นะครับเป็นวันพฤหัสเช้านะครับก็จะมีในเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับแล้วก็มีเฟดดอกเบี้ยเนาะนะครับอันนี้คงดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับไม่ต้องไปคาดหวังเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่เฟดพูดไว้เนี่ยก็ค่อนข้างจะดำรงนโยบายแบบ conservative แหละช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็พร้อมจะบุกตลอดเวลานะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมี projection ใหม่ด้วยนะครับก็ลองติดตามดูแล้วกันคิดว่าน่าจะ หดเตี้ยเลี่ยดินนะครับหรือว่ามีก็ยังพูดยากอะนะมันก็ไปได้ทุกหน้านะถ้าเงินเฟ้อดีดนะครับมันก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยก็ได้นะนะมันเป็นได้ทุกหน้าเลยนะครับแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจโลกถดถอยสหรัฐถดถอยเนี่ยเขาก็ต้องปรับลดดอกเบี้ยซึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความผันผวนมากเท่าไหร่เนาะนะครับคือจับตามองแหละแต่ว่าตลาดมันก็อยู่ในระดับที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้โดยเฉพาะเฟดนะครับไม่สามารถยืนยันฝั่งไหนได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพูดเป็นกลางนะแล้วทองคำน่าจะไม่ปรับตัวขึ้นนะนะครับ โอเค ประเด็นข่าวกันบ้างดีกว่านะครับสิ่งที่น่าจับตามองและกังวลที่สุดเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังมีการพูดถึงในตลาดทางการเงินค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกานะครับที่วันนี้เนี่ยจะทะลุเข้าไปสาม trillion ละสามสิบ trillion ละนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับหนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือพูดง่ายๆก็คือหนี้เนี่ยมันแทบจะครบหนึ่งปีของ จี ดี พี แล้วนะครับก็คือ เป็นจำนวนหนี้มากกว่าผลิตภัณฑ์ผลมวลรวมของสหรัฐทั้งปีนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยจะเจอประเทศใดในโลกที่มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อย คือ ส่วนใหญ่ทุกประเทศไม่ได้อยากให้มันสูงขนาดนี้แล้วกันนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ว่าสูงแล้ววันนี้จะวิ่งไปร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อสหรัฐอเมริกาในระยะยาวนะไม่ว่าจะเป็นนโยบายสนับสนุนนโยบายในการช่วยเหลือนะครับหรือว่าเป็นการขยายตัวภาคเอกชนในต่างๆเองก็ตามนะครับก็คือเอาง่ายๆคือสหรัฐเนี่ยขาดดุลทางการค้าด้วยนะครับแล้วก็ขาดดุลทางภาษีด้วยนะก็คือใช้งบประมาณมากกว่าภาษีที่ได้มาเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะฮะโดยเฉพาะไอ้ภาษีเนี่ยมันก็เอ้ยไม่ใช่นโยบายเนี่ยมันก็จ่ายให้กับภาคใหญ่ๆเนี่ยหลายภาคเนาะนะภาคหนึ่งก็จะเป็นพวกอ่าประกัน อ่าเบี้ยเบี้ยผู้สูงอายุอ่ะประมาณนั้นอ่ะนะครับก็คือคนที่เกษียณอายุไปแล้วมันมีการดูแลหลังจากนั้นเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรือว่าจะเป็นเบี้ยเลี้ยงดูเองก็ตามนะครับก็เป็นหนึ่งในส่วนด้วยนะครับแล้วก็นโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ขาดดุลทางการค้าเยอะไอ้ขาดดุลทางภาษีเยอะนะครับอ่ะ แน่นอนนะครับว่า ก็ไม่พูดถึงเขาไม่ได้เนาะนะครับรัฐมนตรีว่าสุว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างคุณสกอตต์เบเซนต์นะครับที่เป็นก็ค่อนข้างจะเก่ากึกนะครับเราก็อยู่ในวงการเนี่ยมามากกว่าสี่ สามเกือบสี่สิบปีอะนะครับ สามสิบห้า สามสิบหกปีเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณสกอตเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องของนโยบายภาพรวมนะครับ Micro Strategy กับ Macro Strategy เนี่ยเขาค่อนข้างจะเก่งกาจพอสมควรนะครับแล้วดูในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะครับซึ่งเขาเป็นอาจารย์ด้วยนะครับแน่นอนว่าการศึกษาใน ที่เขาศึกษามาตลอดระยะเวลาที่เขามีเนี่ยนะครับเขาก็ได้พูดมาถึงแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับว่าเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยไม่สามารถ คือเขาบอกว่า แทบจะมีความเป็นไปได้สูงมากแล้วกันนะครับคือเป็นไปได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับว่า วิกฤตทางการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะเกิดขึ้น นะครับมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเลยเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับถ้าสหรัฐอเมริกาไม่เข้าสู่การคุมเข้มในเรื่องของการใช้จ่าย หนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆคือถ้าหนี้มันยังขึ้นเนี่ยและการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันยังสูงขนาดนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่วิกฤตทางการเงินอย่างแน่นอนเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเขาบอกว่าในสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำเนี่ยนะครับหรือว่าสิ่งที่เขาทำเองในทุกวันนี้เนี่ยคือเขากำลังพยายาม นะครับพยายามทำให้สหรัฐเนี่ย หลีกหนีวิกฤตทางการเงินให้ได้นะครับเราก็กำลัง ไปอยู่ในจุดที่สหรัฐเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือการที่หนี้สาธารณะเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่า จี ดี พี เนี่ยปรับ growth มากกว่าเนี่ยนะครับทำให้อย่างนี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยหนี้มันก็จะค่อยลดลงนะครับและสิ่งที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์มันจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็จะกลับมายืนอย่างมั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาหนี้ลดอะไรลดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าในนโยบายทางการคลังหรือว่าการเงินเองเนี่ยในช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ผิดมันผิดปกติเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถสนับสนุนได้อย่างเต็มที่เนาะนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีวิกฤตมีอะไรเนี่ยการปั๊มเงินแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มีผลกระทบต่อหนี้สาธารณะค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็มีความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐจะมีความมั่นคงที่ปรับตัวลดลงด้วยนะครับแน่นอนว่าดอลลาร์วันนี้เป็นอ่าเป็น สกุลเงินหลักของโลกอะนะครับแต่ว่าวันหนึ่งมันก็บอกไม่ได้เนาะนะครับเพราะว่าอย่างแต่ก่อนปอนด์สเตอร์ลิงนะครับก็เคยเป็นสกุลเงินหลักของโลกนะครับก็ล้มมานะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าฝั่งฝรั่งเศสเนาะนะครับก็เคยเป็น อ่าสกุลเงินหลักของโลกมาก่อนนะครับก็แน่นอนทุกช่วงเวลามันก็มีการผ่านระยะเวลาไปค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะ ทีนี้สกอตต์เบเซนต์เนี่ยคือจริงๆเขาพูดออกมาในหลายๆแง่มุมนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าการที่ตลาดหุ้นหรือว่าตลาดทางการเงินเนี่ยนะครับมีการปรับตัวลดลงเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเขาไม่ได้มองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แย่เลยนะครับเขาบอกว่าก่อนที่ตลาดจะเข้าสู่การ bubble นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับคือมีความเสี่ยงในเรื่องของธุรกิจกิจการด้วยเนี่ยนะครับการปรับตัวลงแบบนี้เนี่ยมันทำให้ฟองสบู่เนี่ยเวลามันแตกหรือว่าเวลามันมีผลกระทบเนี่ยมันจะได้รับน้อยนะครับเขาบอกว่าเขากังวลมากกว่าซะอีกถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกถดถอยแล้วตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยกลับปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นฟองสบู่ที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าในปี สองพันแปด นะครับก่อนที่วิกฤตอสังหาอสังหาของสหรัฐจะล้มใช่ไหมนะครับถ้าเกิดว่าในปี สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับตลาดหุ้นไม่ปรับตัวขึ้นนะฟองสบู่มันอาจจะไม่หนาขนาดนี้แล้ว สองพันแปด เนี่ยอาจจะหลีกพ้นวิกฤตทางการเงินไปได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองวันนี้เองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการปรับตัวลงของตลาดเนี่ยเขามองเป็นผลดีมากกว่านะครับแล้วก็เขาจริงๆเขาสนับสนุนในในฝั่งนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้าเรามองตรงๆนะสิ่งที่เขามีมุมมองตรงเลยเนี่ยคือเขาจะ ทำยังไงก็ให้สหรัฐเนี่ยนะครับสามารถพ้นจากวิกฤตหนี้ให้ได้นะครับโดยที่เขาก็มองแล้วแหละว่าตลาดหุ้นเนี่ย คือต้องบอกตรงว่าคง ยากที่จะเยียวยานะครับจากนโยบายทางการคลัง แล้วก็นโยบายทางการเงินเนี่ยโอ้โหเจอโรพาเวลก็ดูท่าทางจะช่วยเหลือยากนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้เองก็เลยเห็นภาพเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลงนะครับแล้วก็ rebound ยากเหลือเกินนะนะครับ rebound ไปแป๊บเดียวโดนตบ rebound ไปแป๊บเดียวโดนตบนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคือกระแสเงินเนี่ยมันก็เลยวิ่งไหลไปที่ทองคำค่อนข้างเยอะมากนะครับโดยเฉพาะตัวดอลลาร์เองเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็มีแข็งค่าอ่อนค่าไปตามช่วงระยะเวลานะครับแต่ว่าดอลลาร์เนี่ยถ้าตามหลักนะนะครับมันก็มีหลายปัจจัยภายนอกนะครับที่จะทำให้ดอลลาร์สามารถอ่อนค่าได้นะครับโดยในเรื่องของนโยบาย ทางธนาคารกลางและภาครัฐเองเนี่ยนะครับอาจจะสนับสนุนในเรื่องของการขายบอนด์นะครับถ้าเกิดขายบอนด์สหรัฐทิ้งเนี่ยแน่นอนมันก็เปลี่ยนไปซื้อเงินเงินตัวเองเนาะนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการดอลลาร์การอ่อนค่าของดอลลาร์ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่านี้มันก็จะเป็นผลกระทบนะครับในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าเศรษฐกิจโลกค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของเกิดวิกฤตทางการเงินสูงมากนะครับมันทำให้ทองคำเนี่ยวันนี้วิ่งทะลุไป all time high ไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยแน่นอนว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นนะนะครับแค่มีความเสี่ยงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับโดยที่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan นะครับเป็น Morgan Stanley เป็นอ่ะหลายแบงก์อ่ะใหญ่นะครับเริ่มมีการปรับ คาดการณ์แล้วว่าบอกว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยมันดูท่าทางจะมีโอกาสเนี่ยปรับตัวเป็น recession เนี่ยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะครับซึ่งบางแบงก์ก็ยี่สิบ บางแบงก์สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มีเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าวันนี้ เจ พี Morgan ที่เป็นแบงก์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาพูดแล้วว่าสหรัฐมีแนวโน้มจะเข้าสู่ recession อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ย เจ พี Morgan เคยทายไว้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มปรับเปลี่ยนปรับคาดกันค่อนข้างรุนแรงแล้วนะครับโดยเฉพาะนโยบายภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ไม่ว่าจะเป็นตีในฝั่งยุโรปนะครับไปเพิ่มภาษีไวน์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยุโรปก็ตีกับภาษีวิสกี้นะครับในเรื่องของเหล็กอลูมิเนียมนะครับก็ตีกันไปตีกันมาแบบเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยโอ้โห ดูยากที่จะไปต่อมากเลยตอนนี้เนี่ย supply chain นะครับหรือว่าอ่ากลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยนะครับต่างวุ่นกันให้ทั่วเลยว่าจะต้องหาแหล่งทดแทนที่มีมูลค่าที่เทียบเท่ากันเนี่ยกลับมาแทนที่ให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้คนที่ได้รับอานิสงส์เนี่ยเราเห็นเลยว่าอุตสาหกรรมการผลิตการบริโภคการใช้จ่ายเนี่ยในจีนเนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะนะครับจีนกลับเป็นได้พี่อ่าเป็นพี่ใหญ่ที่ได้รับผลประโยชน์ในนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ ซะแล้วนะฮะซะแล้วนะฮะ จีนก็ดูท่าทางถ้าเกิดว่าในมองมุมมองนี้นะดูได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองติดตามดูต่อไปแล้วกันเพราะว่าหุ้นจีนก็จริงๆเป็นหุ้นที่ผมก็ค่อนข้างจะเชียร์พอสมควรอยู่นะครับอ่ะ โอเคนะครับต่อมานะครับแน่นอนว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีการพูดคุยกับคุณปูตินนะครับในช่วงระยะเวลาที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยหลาย week แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราย้อนไป สองสาม week ที่แล้วเนี่ยคุณเซเลนสกี้เข้าไปสู่ห้องไข่ไข่นะครับห้องรูปไข่หรือเรื่องข่าวของเราเนี่ยนะครับก็มีการถูกไล่ออกมาจากห้องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่วันออกมาขอโทษรวมถึงยอมรับนโยบายในเรื่องของแร่หายากนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยทางคุณเซเลนสกี้เองเนี่ยนะครับก็ยอมแพ้ศิโรราบอะไรไปที่เรียบร้อยเนาะนะครับแล้วก็ ยอมที่จะเข้าศึกสงบสงครามโดยที่หยุดการทำสงครามเป็นเวลา สามสิบ วันแล้วในฝั่งของยูเครนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอคำยืนยันจากคุณปูตินในการพูดคุยของคุณโดนัลด์ทรัมป์กับคุณปูตินในวันนี้นะครับว่าดิวเนี่ยมันจะจบลงหรือไม่นะครับ ซึ่งจากคาดการณ์เองเนี่ยนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าเขาได้มีการพูดคุยกับคุณปูตินในหลายๆหัวข้อ และดูท่าทางแล้วเนี่ยดิวนี้เนี่ยมันเขียนว่า making strength นะฮะ ก็คือบอกว่าน่าจะออกมาแข็งแกร่งมากแล้วก็อาจจะบรรลุข้อตกลงได้ในวันนี้เลยนะครับ ซึ่งตลาดคาดการณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดว่ามันจบลงในวันนี้จริงนะครับ ทองคำจะโดนกดดันแรงเลย การลง ห้าสิบหกสิบ เหรียญมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ล่าสุดนะครับ ในเรื่องของการขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าประเทศชั้นนำที่ขึ้นภาษีเนี่ยจะเป็นแคนาดากับเม็กซิโกที่ได้รับผลกระทบเยอะสุด เพราะว่าสองประเทศนี้รวมกันก็กินสัดส่วนไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยล่าสุดก็คือแคนาดาเนี่ยที่เป็นนายกคนใหม่ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งของแคนาดาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะแบบโอ้รุนแรงโต้โต้โต้กลับอะไรแบบเนี้ยเต็มไปหมดนะครับ วันนี้เขาก็มีการพูดคุยกันว่าแคนาดาเนี่ยมีอ่าความคืบหน้าไปได้ด้วยดีมากนะครับในการ trade talk เนาะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือคุยกับสหรัฐเนี่ยว่าการเจรจาเนี่ยที่จะบรรลุข้อตกลง win-win ในสองฝ่ายเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าแคนาดาบรรลุได้เม็กซิโกคงวิ่งตามไปเหมือนกันนะครับในเรื่องนโยบายภาษีต่างๆเองเนี่ยที่จะปรับขึ้นเม็กซิโกแคนาดาเนี่ยมันเลื่อนไปวันที่สองเมษายนเนาะนะครับซึ่งในวันที่สองเมษายนเองเนี่ย คือมันไม่ได้ยกเลิกทุกหมวดหมู่นะมันจะมีในเรื่องของหมวดหมู่ทางการค้านะครับที่เคยทำไว้ในก่อนหน้านี้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราพูดตรงว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นในภาพรวมที่มันค่อนข้างปรับตัวดีขึ้นนะครับที่จะจะนำไปสู่ในการยุติสงครามภาษีของเม็กซิโกแคนาดาได้นะครับถ้ามันเป็นไปได้จริงนะครับในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิดนะครับเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้ trigger อย่างรุนแรงนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับตลาดหุ้นหรือว่าตลาดทั่วโลกเองเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงอย่างที่คาดการไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ panic เนี่ยค่อนข้างออกมารุนแรงมากพอสมควรจากการคาดการณ์ที่เขาเรียกว่า probability นะครับหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ตลาดพูดถึงเนี่ยแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะนะครับความกังวลล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมถึงบอกว่าวันนี้ทองคำเองเนี่ยคือไม่ใช่ในโมเมนตัมมันขึ้นไม่ได้เพราะว่าในเรื่องของนโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีเกิดขึ้นกับจีนเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณสีจิ้นผิงก็ดูถ้าจะไปวอชิงตันเพื่อพูดคุยกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับซึ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดเองในในอ่า Twitter เนาะนะครับหรือว่าน่าจะเป็นในแถลงข่าวสักแถลงข่าวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ตรงไหนนะครับแต่ว่าเพิ่งพูดออกมาล่าสุดเลยว่าคุณสีจิ้นผิงกำลังจะเข้ามาเยือนวอชิงตันนะครับเพื่อคุยเจรจานะครับซึ่งการเจรจาครั้งนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของ อ่า trade agreement นะครับหรือว่าเป็นการเจรจาเพื่อยุติสงบศึกอะไรส่วนนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยให้จับตามองให้ดีแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่ผมมองว่ามันมีแต่เรื่อง ข่าวที่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังกังวลคือทองคำกำลังวิ่งไปตรงนี้เนี่ยวิ่งไปจากกลุ่ม panic หรือเปล่านะครับ กลุ่ม panic ก็คือกลุ่มที่กังวลในตลาดพอสมควร หรือว่าเป็นกลุ่มที่พักเงินในทองมากกว่าดอลลาร์นะครับ หรือว่าตลาดหุ้นหรือเอามาพักเงินในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อดูว่าเฮ้ยตลาดเราเนี่ยจะกลับไปในตลาดหุ้นตอนไหนดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงได้นะครับ โดยเฉพาะในค่ำคืนนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนวต้านในต่อไปเนี่ยผมตีฟิโบนัชชีในสองแนวนะ ไม่ว่าจะเป็น trend line หรือว่าจะเป็นฟิโบนัชชีกับหัวนะครับ แนวต้านอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย เอ้ย สามพันสามสิบแปด เหรียญหรือว่า สามพันสี่สิบ เหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวรับเองเนี่ยต้องยอมรับตรงว่ามันก็อยู่บริเวณที่เป็น range อยู่ประมาณ สองเก้าหกศูนย์ ถึง สองเก้าแปดศูนย์ บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากมารับมารับตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นฝั่งซื้อเลยณตอนนี้นะครับ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเข้าสู่ความกังวลที่สูงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ เรายังไม่รู้คาดการณ์แล้วกันว่าไม่ว่าจะเป็น agreement ระหว่างแคนาดาสหรัฐอเมริกา เม็กซิโกสหรัฐอเมริกา จีนสหรัฐอเมริกา รวมถึงยุโรปสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยังมีในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ย ถ้ามันจบด้วยเจรจาได้เนี่ยนะครับ ผลกระทบจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะวิ่งมาแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แค่ภาพนี้ลงไปเนี่ยนะครับ ทองวิ่งไป สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับตามองดีๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมาความกังวลค่อนข้างสูงนะ เพราะฉะนั้นการที่จะลงไป สองพันแปดร้อยหกสิบ ตรงนี้เนี่ยคือตอนที่ จะมีเจรจาระหว่างสงครามยูเครนรัสเซียสงบศึกนะตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้วิ่งมาโอเคความกังวลล้วนๆนะครับ ถ้ามันลงมานะครับ อาจจะดีดขึ้นนิดนึงนะครับ วิ่งลงไปต่อเป็นไปได้เลยนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้เล่นฝั่งซื้อ ไม่ใช่ทองอาจจะไม่ไปต่อ ทองอาจจะไปต่อ สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย เนี่ย ซึ่งผมมองว่า สามพันสามร้อย น่าจะเป็นจุดนิวไฮที่เป็นไปได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นและเหลือทองคำไทยเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ดูสมเหตุสมผลมากสุดก็คือขึ้นจาก สาม เท่านะครับ สาม เท่าจากโลสุดนะครับ สาม เท่าจากโลสุดตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นจุดที่เป็นไปได้ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะเกิน สามพันสามร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ไม่มีโอกาส มีโอกาสนะครับ แต่แค่ไม่คุ้มค่ากับการซื้อตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ขึ้นไปตรงเนี้ยขึ้นไปกำไร สามร้อย เหรียญนะครับ ลงมาก็ขาดทุน สามร้อย สี่ร้อย เหรียญเป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่คุ้มทุนนะครับ ถ้ามารับเนี่ยมารับ สองพันแปดร้อย เนี่ยมันคุ้มทุนมากกว่านะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือให้ระวังตัวดีๆนะ การขึ้นจากจุดโลสามเท่าเนี่ยคือมันอันตรายมากนะ คือผมจะให้ดูนะครับ วิกฤตทางการเงินในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ่ะผมย้อนกลับไปในปี สองพันแปด ให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เก็ตเข้าใจกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะนะครับอ่ะ อ่ะนี่ ภาพที่เจอนะครับวิกฤตเกิดปีปลายปี สองพันแปด นะครับก็คือเกิดประมาณตรงนี้นะครับอ่ะสิ่งที่ทองคำวิ่งมาเนี่ยนะครับก็คือทองคำวิ่งมาตั้งแต่บริเวณเท่าไหร่อ่ะ เอ่อเจ็ดร้อยจุดนะครับวิ่งไป สองพันหนึ่งร้อย จุดตรงเนี้ยอ่ะผมเอาจุดต่ำสุดเหมือนกันนะนะครับสามเท่านะครับแต่สิ่งที่ทองคำเห็นไหมว่าหลังจากทำจุดสูงสุดเนี่ยทองคำปรับตัวลงมากี่เท่าหนึ่งเท่าจากจุดสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้เองเนี่ยคือสิ่งที่ผมกังวลคือไม่ใช่ทองไปต่อไม่ได้ทองมันอาจจะไปต่อ สามพันสามร้อย ก่อนก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไรนะครับอ่ะทองเนี่ยวิ่งมาจากจุดต่ำสุดผมให้จุดต่ำสุดเลยนะตั้งแต่ยุคโควิดเลยนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด อ่ะนะครับวิ่งมากี่ปีหกปี ไปเท่าไหร่ ผมให้ สามพันสามร้อย เลยอ่ะนะครับก็คือสามเท่าถูกไหมนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นมาคืออะไรฮะ คือเมื่อตอนมันลงเนี่ยในปีนั้นอ่ะมันลงครึ่งหนึ่งเลยนะนะครับคำว่า สามพันสามร้อย ลงครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะนะครับแต่ผมมองว่าในปีนี้เนี่ยมันก็ยากที่จะลงไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะนะครับผมมองว่าการที่ทองจะปรับตัวลงไป สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ในอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยหรือห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันก็มีโอกาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจที่จะซื้อเนี่ยหมายถึงว่าน่าสนใจแหละนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องรอไปสิบปีก็ได้นะครับเพื่อที่ทองคำจะกลับมาจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าดอดาวเนี่ยอ่ะเราคิดไปเลยว่าเกณฑ์เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นไปนะสามร้อยจุด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลงมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ หนึ่งพัน จุดจาก สามพันสามร้อย เป็นไปได้นะนะครับหรือว่าอ่ะแปดร้อยจุดก็ได้แปดร้อยจุดเนี่ยแปดร้อยจุดเนี่ยนะครับมันก็ risk reward มันเท่าไหร่แล้วหนึ่งในเกือบสามอ่ะนะครับก็คือมันไม่คุ้มค่านะครับในการลงทุนในภาพยาวนะครับแต่ถ้าในภาพสั้นคุณอยากซิ่งคุณซิ่งไปเลยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากเตือนคือคุณต้องมีแนว cut loss ให้ชัดเจนนะเพราะว่าเวลาจังหวะมันลากลงจากการ panic การลากลงจากความเก็งกำไรเนี่ยนะครับมันค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปภาพรวมก่อนว่าสิ่งที่เราจับตามองมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนโยบายภาษีจากแคนาดาเม็กซิโกเนี่ยมันจะปรับใช้ในวันที่สองเมษายนอย่างเป็นทางการนะครับในบาง อ่าในหลายๆหมวดสินค้านะครับที่มีข้อตกลง agreement กันในก่อนหน้านี้นะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องจับตามองนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการหลีกเลี่ยงจริงเนี่ยนะครับหมายความว่าเสร็จอ่า สินค้ามากกว่าสินค้าที่เป็นสินค้าหลักเนี่ยที่เขา import มาจากสองประเทศนี้เนี่ยนะครับจะมีการปรับตัวลดลงทันทีนะครับแล้วก็ประเทศจีนนะครับล่าสุดจะมีการที่สีจิ้นผิงไปเยือนวอชิงตันนะครับก็ต้องดูว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นในความคืบหน้าไหมนะครับจะเป็นผลลบต่อทองคำนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยคือการที่ โดนัลด์ทรัมป์คุยกับคุณปูตินในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับต้องดูว่าเจรจาคืบหน้าไปจนถึงไหนหรืออาจจะจบเจรจาครั้งนี้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีการประกาศมา การหยุด หรือยุติการทำสงคราม สามสิบ วัน อ่ะโอเค ถ้าเป็นภาพนี้นะนะครับ มีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดี และทองคำจะปรับตัวลงนะครับ วันนี้ขอลาไปด้วยนี้ครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันอีกทีนึงในปลายสัปดาห์นี้นะครับ หรือสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ขอลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ